สวัสดีครับ FC ทุกคน วันนี้ผมมีข่าวความเคลื่อนไหวของวงการเพลงมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับพี่มนต์แคนแก่นคูนเหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากเลยนะครับ โดยยึดตำแหน่งแชมป์ยอดวิวสูงสุดอันดับหนึ่งถึง 3 ปีซ้อนเลยทีเดียวนะครับ และพี่มนต์แคนได้ออกมากล่าวขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกคน โดยมีใจความว่า มนต์แคนขอขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่รับชม รับฟังและสนับสนุนผลงานมาโดยตลอด ดีใจมากครับ ในปี 2022 ที่ผ่านมา มียอดรับชมใน YouTube ในประเทศไทย มากถึง 800 ล้านวิวเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับโอกาสจากบริษัท GMM Grammy ค่าย Grammy Gold ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน รวมถึงครู อาจารย์ นักดนตรี ผู้สร้างสรรค์ผลงานเพลง ทีมงานฝ่ายผลิตทุกภาคส่วน และทีมงานเบื้องหลังทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยสร้างผลงานเพลงมาส่งให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง และดีใจกับแฟนๆที่ชื่นชอบมากๆครับ ผลตอบรับนี้จะเป็นขวัญและกำลังใจของทีมงานทุกฝ่ายและมนต์แคนมากๆครับ หากมีข่าวความเคลื่อนไหวในวงการเพลง ทางช่องของเราจะอัปเดตให้เรื่อยๆเลยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ